สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับ คัดเลขเด่น โดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้จะนำเสนอเลขดับ10ล่างสูตรที่8นะครับผมก็ใช้หลักหมื่น หลักหมื่น หลักร้อยบวก1คงที่หลักหมื่น หลักหมื่นหลักหมื่นหลักร้อยบวก1คงที่นะครับผม แนวทางย้อนหลังก็จะเป็น10งวดด้วยกันนะครับจะเริ่มตั้งแต่วันที่1มีนา64นะครับเริ่มกันเลยนะครับผม นะครับ4 2บวก2เป็น4 4บวก6เป็น10บวก1 11ได้1เป็นเลขดับบวก7 3หลัก10เป็นเลข7เลขดับเป็นเลข1นะครับผม1ดับ1ไม่มานะครับแล้วก็วันที่16มีนาครับผม3 3เป็น6 6บวก5เป็น11บวก1เป็น12ได้2เป็นเลขดับบวก1 9หลัก10เป็นเลข1เลขดับเป็นเลข2 2ดับ2ไม่มานะครับวันที่1เมษายนนะครับผม1เมษาก็จะได้9บวก9เป็น18นะครับ8บวก4 12เอา2บวก1เท่ากับ3ได้3เป็นเลขดับบวก0 5หลัก10เป็นเลข0เลขดับเป็นเลข3 3ดับ3ไม่มานะครับวันที่16เมษายน7บวก7เป็น14เอา4บวก2เท่ากับ6บวก1เท่ากับ7ใน7เป็นเลขดับบวก5 6หลัก10เป็นเลข5เลขดับเป็นเลข7 7ดับ7ไม่มา2พฤษภานะครับ7 1เป็น8ใน8เป็นเลขดับบวก1 8หลัก10เป็นเลข1เลขดับเป็นเลข8 8ดับ8ไม่มาแล้วก็วันที่16พฤษภานะครับ2 1เป็น3ใน3เป็นเลขดับบวก1 4หลัก10เป็นเลข1เลขดับเป็นเลข3 3ดับ3ไม่มา1มิถุนา8บวก8เป็น16เอา6บวก5เท่ากับ11นะครับเอา1บวก1เท่ากับ2ใน2เป็นเลขดับบวก4 5หลัก10เป็นเลข4เลขดับเป็นเลข2 2ดับ2ไม่มา16มิถุนา9 3 27นะครับเอา7บวก1เท่ากับ8ใน8เป็นเลขดับบวก1 7หลัก10เป็นเลข1เลขดับเป็นเลข8 8ดับ8ไม่มา1กรกฎาคม9บวก9เป็น18เอา8บวก8เป็น16บวก1นะครับเอา6บวก1เท่ากับ7ใน7เป็นเลขดับบวก2 9นะครับหลัก10เป็นเลข2เลขดับเป็นเลข7 7ดับ7ไม่มาแล้วก็วันที่16กรกฎาคมนะครับผม1บวก1เป็น2นะครับ2บวก5เป็น7บวก1เป็น8ได้8เป็นเลขดับนะครับเป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ